สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียน PowerBI ประยุกต์ใช้งาน DAX เพื่อการวิเคราะห์ สำหรับหลักสูตรนี้หรือบทเรียนนี้นะคะ ก็จะนำเสนอโดยสุทธิดากุลวัฒนาพร จากฝ่ายบริการความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ค่ะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำในส่วนของ DAX นะคะ หรือ Data Analysis Expression เป็นภาษาคำสั่งที่ใช้ในการคำนวณ และวิเคราะห์ข้อมูลใน PowerBI โดย DAX มีการใช้ฟังก์ชันที่สามารถสร้างสูตรการคำนวณแบบที่ยืดหยุ่น และมีประสิทธิภาพสูง ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดของฟังก์ชัน Operator หรือตัวดำเนินการ ค่าคงที่ constant และตัวแปร variable เพื่อทำการคำนวณข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของ Data Model ต่อยอดในส่วนของการสร้าง Measure Calculate Column และ Calculate Table เพื่อให้นำไปใช้งานในการสร้าง Visualization ต่อไปค่ะ ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของการนำ DAX เพื่อไปประยุกต์ โดยการใช้งานในส่วนของการสร้าง Measure เพื่อการคำนวณในรูปแบบของ Aggregation หลาย ๆ แถวในตในตาราง และตัว Calculation Column ในการสร้างการคำนวณให้เกิดคอลัมน์ใหม่ เป็นการคำนวณแบบทีละแถว และมีการใช้งานในส่วนของตัว Calculate Table เพื่อสร้างการคำนวณให้เกิดตารางใหม่ สำหรับฟังก์ชันที่อยู่ใน DAX จะมีถึงหลากหลายฟังก์ชันเลยทีเดียว แต่โดยสรุปที่ใช้งานบ่อยๆ ก็จะมีในส่วนของ Static Function นะคะ ซึ่งจะช่วยในการคำนวณข้อมูลทางสถิติ ซึ่งก็จะมีตัวฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อยๆ เช่น sum ก็คือการหาผลรวม หาค่า max หาค่าสูงสุด หาค่า min หาค่าน้อยที่สุด หรือเป็นการ count นะคะ ซึ่งเป็นการนับในส่วนของตัวจำนวน อย่างนี้เป็นต้น ฟังก์ชันที่สองนะคะที่ใช้บ่อยก็คือ text function เป็นการช่วยในการจัดการข้อมูลแบบแบบตัวอักษร ซึ่งฟังก์ชันที่ใช้บ่อยก็จะมีในส่วนของฟังก์ชัน concatenate นะคะ ซึ่งเป็นการต่อตัวอักษร ฟังก์ชัน left ก็คือเป็นการนับตัวอักษรจากทางซ้าย ฟังก์ชัน right เป็นการนับตัวอักษรจากทางขวา หรือฟังก์ชัน replace ในการแทนที่ตัวอักษร อย่างนี้เป็นต้น ฟังก์ชันที่ สาม คือ logical function เป็นการช่วยในการสร้างเงื่อนไข หรือตรวจสอบความจริงของข้อมูล ซึ่งฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมีตัว if ตัว switch ตัว and or true false เป็นต้นค่ะ ฟังก์ชันที่ สี่ ที่ใช้บ่อยก็คือตัว filter เป็นการช่วยในการกรองข้อมูลและคำนวณข้อมูลที่เป็นไปได้ของตัวแปร โดยฟังก์ชันที่ใช้บ่อยก็อย่างเช่นตัว filter ตัว all ตัว calculate table เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะตัวฟังก์ชันที่ ห้า ที่ใช้บ่อยก็คือตัว information ซึ่งจะช่วยในการตรวจสอบข้อมูล เช่นฟังก์ชัน isBlank เป็นการตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นมีค่าไม่ใช่ค่าว่างเปล่า หรือในส่วนของตัว isNumber ซึ่งก็จะเป็นการตรวจสอบชนิดของข้อมูลว่าเป็นตัวเลขหรือไม่ isText เป็นการตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นตัวอักษรหรือไม่เป็นต้นค่ะ ต่อมาฟังก์ชันที่ใช้งานอย่างบ่อยเลย แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ยอดฮิตนะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องของตัว time intelligence ก็จะเป็นการช่วยในการคำนวณข้อมูลเชิงเวลานะคะ ซึ่งสามารถคำนวณได้ทั้งในระดับปี ไตรมาส เดือน วัน เวลา นาทีนะคะ รวมไปถึงการหาค่าระหว่างช่วงวัน อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งส่วนประกอบของตัว DAX syntax นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวการกำหนดชื่อตัวแปรนะคะ อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ ชื่อตัวแปรหรือชื่อตัววัด เราก็ใช้คำว่า total sale แล้วก็จะมีตัวกำหนดนะคะ เรื่องของตัวเครื่องหมายนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะใส่สูตรลงไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยฟังก์ชันของ DAX ค่ะ ซึ่งในตัวอย่างก็จะเป็นฟังก์ชันของค่า sum นะคะ ซึ่งเป็นการหาผลรวมทั้งหมดในคอลัมน์ sales amount ที่อยู่ในตารางของ sales นะคะ ดังนั้นนะคะก็จะเวลาที่เราจะมีการเรียกใช้ตัวคอลัมน์ sales amount นะคะ เราก็จะมีการวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิด เพื่อให้รู้ว่าเราจะมีการใช้ตัวฟังก์ชัน sum กับตารางแล้วก็คอลัมน์ตามตัวอย่างที่เห็นค่ะ ต่อมาเรื่องของตัวชนิดของข้อมูลหรือตัว DAX Data Type นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชนิดข้อมูล ซึ่งในตัว PowerBI แล้วก็ตัว DAX ก็จะใช้เหมือนกัน ซึ่งจะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวชนิดของข้อมูลที่เป็นตัวเลข เราก็จะมีในส่วนของตัว decimal number ซึ่งเป็นเลขทศนิยมนะคะ ไม่จำกัดตำแหน่งทศนิยมแล้วก็ไม่ปัดเศษ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของตัว fixed decimal number ก็คือจำนวนทศนิยมตายตัว ซึ่งจะเป็นการกำหนดจำนวนทศนิยมตายตัวแล้วก็ปัดเศษ ตามจำนวนทศนิยมที่เรากำหนดไว้ whole number นะคะ หรือจำนวนเต็ม เป็นการแสดงเป็นเลขจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายของชนิดที่เป็นตัวเลขก็คือเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการแสดงค่าเปอร์เซ็นต์หรือจำนวนร้อยละนั่นเอง ต่อมานะคะ กลุ่มชนิดข้อมูลที่เป็นลักษณะของตัววันเวลาค่ะ ก็จะมีในส่วนของ date slash time ซึ่งจะแสดงข้อมูลเต็มรูปแบบทั้งวันที่และเวลา วันที่หรือ date นะคะ ก็จะเป็นการแสดงเฉพาะข้อมูลวันที่ time หรือเวลาก็จะมีการแสดงข้อมูลเฉพาะเวลา แล้วก็มีส่วนส่วนของ date time time zone นะคะ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลเต็มของวันเวลา แล้วก็ข้อมูลโซนเวลา ที่เราใช้งาน duration นะคะ ก็จะเป็นระยะเวลาแสดงข้อมูลช่วงเวลาค่ะ ต่อมาในส่วนของกลุ่มข้อมูลที่เป็นตัวอักษร เลือกก็คือในส่วนของตัว text ข้อความ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลตัวอักษรข้อความวันที่ที่กำหนดเป็นแบบ text นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มข้อมูลสุดท้าย คือกลุ่มข้อมูลของตัว boolean หรือ true false นะคะ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลแบบตรรกะนั่นเองค่ะ ต่อในส่วนของสไลด์ถัดไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของการกำหนดชนิดของข้อมูลที่มี สอง แบบค่ะ ประกอบไปด้วยโหมดของตัว Power Query Editor ซึ่งจากในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าเราจะสามารถเข้าสู่โหมดของตัว Power Query Editor โดยการที่ไปทำการเลือกที่ตัวคอลัมน์ เลือกที่แท็บ Transform แล้วก็เลือก Data Type ก็จะเป็นการสามารถกำหนดชนิดของตัวข้อมูลได้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการกำหนดชนิดของข้อมูลผ่าน Power บี ไอ Desktop ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็ User ก็จะสามารถที่จะกำหนดได้โดยไปที่ Data View แล้วก็เลือกในส่วนของตัวคอลัมน์ แล้วก็ไปที่ Data Type ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวการดำเนินการ DAX Operator ก็จะมีในส่วนของตัวดำเนินการนะคะ เป็นในส่วนของตัวการแสดงผลเรื่องของตัวดำเนินการเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบ การเชื่อมข้อมูล แล้วก็เรื่องของตรรกะนะคะ ซึ่งในรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับในส่วนของตัว Excel นะคะ หรือว่าในส่วนของตัว Power บี ไอ นะคะ ก็เพื่อให้ใช้งานง่ายนะคะ ก็ขออนุญาตทุกท่านให้ช่วยจำในส่วนของตัวรูปแบบการใช้หรือสัญลักษณ์เหล่านี้ในตามสไลด์ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวโครงสร้างของ DAX นะคะ DAX จะประกอบไปด้วยโครงสร้างที่แบ่งออกเป็นตัว row context แล้วก็ filter context ซึ่งสำหรับตัว row context นะคะ เราจะมีการใช้ตัว calculation column เป็นหลักนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว filter context เราจะมีการใช้ measure ซึ่งใน measure ก็จะเป็นในส่วนของตัว DAX ที่มีการประกอบ measure ออกมาอีก สาม measure ย่อยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย implicit measure explicit measure แล้วก็ quick measure ซึ่งในแต่ละ measure เดี๋ยวจะลงในรายละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับ calculation column นะคะ ก็จะเป็นการใช้ในการคำนวณในตารางนะคะ ซึ่งเป็นการทำงานใน Data Model โดยการคำนวณในลักษณะแบบ row by row นะคะ คือคำนวณทีละ row แล้วก็มีการอ้างอิงในการคำนวณนะคะ ใน row ปัจจุบันที่จะคำนวณ ดังนั้นในการคำนวณในลักษณะแบบนี้ ก็จะมีการจัดเก็บในโมเดลด้วยเทคนิค หรือเทคโนโลยี In-Memory Analytical Engine โดยจะมีการใช้ RAM และ Disk เป็นหลัก ซึ่งข้อควรระวังก็คือถ้าข้อมูลเราเยอะๆ แล้วเราใช้ calculation column ก็จะทำให้ไฟล์มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาในการ process พอสมควร ดังนั้นข้อแนะนำในการใช้งานนะคะ ก็มักจะเป็นเป็นการใช้ในการคำนวณเพื่อทำการฟิลเตอร์ แล้วก็มีการจัดกลุ่มของตัวข้อมูล แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นในลักษณะของตัว in memory นะคะ หรือว่ามีการใช้ RAM แล้วก็ disk นะคะ เนื่องจากเขาคำนวณทุก row นะคะ เราก็อาจจะไม่เหมาะนะคะกับการที่จะใช้ในส่วนของการหาผลรวม เพราะว่าจะกระทบตอนเวลาข้อมูลมีลักษณะขนาดใหญ่ ต่อมานะคะในส่วนของ measure นะคะ measure นะคะก็จะใช้ในการคำนวณด้าน data analysis เพื่อทำการคำนวณโดยที่จะไม่มีการไปจัดเก็บอยู่ในตารางหรือใน database ดังนั้นนะคะการทำงานก็จะรวดเร็ว ไม่ทำให้ไฟล์มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มักจะใช้ในการการทำ aggregate ต่างๆนะคะ โดยที่เมื่อกี้นี้เราได้รู้แล้วว่า measure มี สาม แบบ ซึ่งความแตกต่างก็คือ implicit measure นะคะ จะเป็นการสร้าง automatic measure โดยอัตโนมัตินะคะสำหรับ field ที่เป็นตัวเลข แต่ถ้าเกิดเป็น explicit measure นะคะ อันนี้ก็คือเราจะเป็นคนสร้างแล้วก็ใส่ฟังก์ชันเองค่ะ ดังนั้นข้อแนะนำในการไปใช้งานนะคะสำหรับ measure นะคะ ก็คือ measure เนี่ยเหมาะกับการคำนวณในกลุ่มที่มันเป็น aggregate นะคะ ใช้กับตัวเลขตัว text ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้เหมาะกับการคำนวณที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็เป็นการคำนวณที่หาเรื่องของตัว ratio หา percentile แล้วก็เหมาะกับการใช้งานกับเรื่องของ time intelligence สำหรับการสร้าง calculation column แล้วก็ measure นะคะ ก็จะมี สอง วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะไปที่ในส่วนของตัว report view นะคะ ตามหมายเลขหนึ่งเลย แล้วก็ทำการคลิกนะคะ เลือกตารางนะคะ ที่เราต้องการที่จะสร้าง measure หรือว่าสร้างตัว calculate column นะคะ มันก็จะปรากฏในส่วนของตัว new measure new calculate column นั่นเอง หรือวิธีที่สองนะคะ เราก็ไปที่ตารางเลยค่ะ แล้วก็ไปที่คอเอ่อแล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ทำการเลือกในส่วนของตัว new measure หรือ new column ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับ Quick Measure นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องมือนะคะที่ทาง PowerBI นะคะเขาให้ความอำนวยความสะดวกนะคะ ในการที่จะให้เราสามารถที่จะสร้าง Measure ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของตัวการแนะนำนะคะ ในส่วนของการสร้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีในเวิร์กช็อปค่ะ แต่โดยคร่าวๆนะคะ ประเภทของ Quick Measure นะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัว Aggregate นะคะ per Category นะคะ หรือในส่วนของการทำ Filter ในส่วนของ Time Intelligence การหาผล Total ผลรวมทั้งหมดนะคะ หรือว่าในส่วนของการคำนวณทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ Text ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักนะคะกับตัว DAX นะคะ แล้วก็ได้ไปการทบทวนกับกับตัว DAX นะคะว่ามีการใช้งานอย่างไรเป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อในส่วนของตัวเวิร์กช็อปกันนะคะ ที่เราจะใช้ประยุกต์นะคะ โดยเอา DAX นะคะมาใช้ต่อไปนะคะขอบคุณ